สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับที่ เอ อาร์ Sport นะครับวันนี้เรามาอยู่กับวันพันแมนฉบับอาจารย์วันหมัดที่ สาม วันพั้นออนไททัน ความเดิมในตอนที่แล้วนั่นก็คือเรารู้จักกับชายคนหนึ่งครับที่มีผมดกดำมากๆเลย <laughs> เขาได้ไปช่วยเด็กคนหนึ่งครับที่มีคางเหมือนตูดมากๆเลยจากมนุษย์ประหลาดปูนั่นเองและหลังจากนั้นเขาก็ค้นพบตัวเองครับว่าความจริงแล้วในวัยเด็กของเขาอยากจะเป็นฮีโร่มากๆเลยและแล้วเขาก็ช่วยเด็กคนนั้นจากมนุษย์ประหลาดปูได้สำเร็จครับและเขาก็เปลี่ยนตัวเองฝึกฝนตัวเองจนกลายเป็นฮีโร่ในสามปีต่อมากลายเป็นหัวโล้นน่ารักน่ารักเลยนะครับตอนนี้จะเป็นอย่างไรชายหัวโล้นคนนี้เขาเป็นใครกันแน่ไปติดตามกันเลยครับเฮ้อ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 ในที่สุดฉันก็ทำได้สำเร็จสุดยอดสเตียรอยด์บิ๊กเชฟบาซึกคิงฮ่าฮ่าสำเร็จจนได้ไอ้น้องชายดื่มสิ่งนี้ไปซะแล้วแกจะได้พลังอันมหาศาลที่นายต้องการไงอ๋อพี่ชายเปิดมาเนี่ยพี่ชายคนนี้ที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ครับก็นำสิ่งหนึ่งที่เขาทดลองได้สำเร็จให้กับน้องชายนั่นเองครับดูหน้าพี่ชายเนี่ยควรจะไปเติมอีกสักหลายๆรอบครับปอบมากๆเลย <laughs> และน้องชายของเขาครับก็รับไปและดื่ม และแล้วเขาก็กินมันจนหมดครับร่างกายของเขาเริ่มมีปฏิกิริยาอะไรบางอย่างอ๋ออะไรเนี่ยหลังจากนั้นครับร่างกายของเขาก็เริ่มเป่งออกเป่งออกเหมือนกับมีอะไรบางอย่างที่มีพลังมหาศาลอยู่ทางด้านในของเขานั่นเองโหหลังจากนั้นครับร่างกายของเขาก็เริ่มใหญ่โตขึ้นใหญ่โตขึ้นแล้วเอ้ยอะไรกันนี่โว้โว้โว้เพดานทะลุเลยเหรอเนี่ยนี่มันได้ผลเกินคาดอีกนะแบบเนี้ยเราจะทำได้แน่ๆแบบเนี้ยพวกเราจะสามารถยึดครองโลกนี้ได้แน่ๆเลยด้วยมันสมองอันอัจฉริยะและกล้ามโตอันทรงพลังของพวกเราสองคนพี่น้องไงไอ้น้องรัก <laughs> นี่มันเกิดอะไรขึ้นตัวยาเพียงนิดเดียวแสดงผลออกมาได้ขนาดนี้เลยเหรอตัวใหญ่เป็นบ้าเลยวะ <laughs> ภาพที่เราเห็นนะตอนนี้นั่นก็คือมนุษย์ประหลาดยักษ์นั่นเองครับมีร่างกายและตัวใหญ่มหาศาลเลยผมเรียกว่าไททันเลยก็ว่าได้ครับโหดสถาน <laughs> เฮ้ยไอ้น้องชายได้ยินพี่หรือเปล่าเพดานแลบอะมันทับพี่อยู่อะช่วยพี่ด้วยสิไอ้น้องรักฉันน่ะถูกซากหินพวกเนี้ยทับอยู่นะเว้ยไอ้น้องชายและหลังจากนั้นครับมนุษย์ประหลาดยักษ์ที่เป็นน้องชายก็ยื้อมือมาช่วยพี่ชายของเขาเอาไว้มือขนาดใหญ่ดึงพี่ชายขึ้นมาจากเพดานและซากปรักหักพังนั่นเองพี่ชายของเขาตัวเพียงเล็กๆเท่านั้นและเขาก็หยิบพี่ชายของเขาไปไว้ที่บ่าด้านขวานั่นเองครับย้ำนะครับว่าด้านขวามือของเขา อู้สุดยอดเลยไอ้น้องรักมันเยี่ยมไปเลยโอ้สูงสวยงามมากๆเลยฉันน่ะจะเป็นมันสมองให้นายส่วนนายอ่ะเป็นร่างกายพวกเราอ่ะจะขึ้นไปอยู่จุดสูงสุดของสติปัญญาและพละกำลังบนโลกใบนี้ด้วยกันเข้าใจไหมไอ้น้องรัก <laughs> พวกเราอ่ะจะกำราบทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าเราไอ้น้องชายเอ้ยและเมื่อโลกใบนี้กลายเป็นของเราเราก็จะขึ้นเป็นราชาเลยนะไอ้น้องชาย <laughs> เดี๋ยวพาพี่ไปเติมเลยนะตอนนี้พี่ปอบมากๆเลย <laughs> ครับผมพี่ชายฉันก็แค่อยากจะเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกก็เพียงเท่านั้นแหละนี่คือสิ่งที่ฉันต้องการเพราะนั่นคือความฝันของฉันภาพตัดมาครับเราก็จะเห็นมนุษย์ประหลาดยักษ์ที่เดินไปยังท่ามกลางเมืองครับผู้คนเนี่ยแตกตื่นกันอย่างโกลาหลเลยทีเดียวตอนนี้มนุษย์ประหลาดยักษ์เดินเข้ามาในเมืองแล้วคนจะทำอย่างไรเขาจะหนีทันหรือเปล่าฮะนั่นอะไรอ่ะนั่นอะไรอ่ะนะเฮ้ยมันตัวใหญ่มากๆเลยมนุษย์ยักษ์มนุษย์ประหลาดยักษ์นี่นาเฮ้ยมนุษย์ประหลาดมาและหลังจากนั้นครับเขาก็ตวาดมือไปยังเมืองนั่นเองตึกที่มีอยู่ครับก็ล้มระเนระนาดพังไปหมดเลยครับหนีแล้วพวกเราหนีแล้วตอนนี้ผู้คนจะเอาชีวิตรอดยังไงกันนะเมื่อน้องชายครับตวาดมือและทำให้เมืองพังพี่ชายครับที่มองเห็นเหตุการณ์อยู่ทางด้านบนก็ถึงกับอึ้งเลยทีเดียว <laughs> เหมือนกับคนขาดยายังไงไม่รู้นะครับอ๋อแค่เหวี่ยงแขนเพียงครั้งเดียวก็สามารถทำลายเมืองทั้งเมืองเลยเหรอเนี่ย <laughs> สะใจจริงๆเลยไอ้น้องชายคนตายเป็นเบื่อเลยว่าเอาละเรามุ่งหน้าไปถล่มเมืองต่อไปกันเถอะภาพตัดมาครับเราก็จะเห็นบรรยากาศของเมืองบีนั่นเองครับและมีสัญญาณเตือนภัยเกิดขึ้นสัญญาณเตือนภัยอพยพฉุกเฉินภัยพิบัติระดับปีศาจจากการรายงานมนุษย์ประหลาดยักษ์ได้ทำลายเมืองดีไปแล้วย้ำอีกครั้งเมืองดีถูกทำลายไปแล้วเมื่อประชาชนในเมืองดีครับรู้ข่าวนี้ก็ต่างตกใจกันมากๆเลยฮะอะไรนะมันเกิดอะไรขึ้นภาพตัดมาครับเราก็จะเห็นจอทีวีที่มีนักข่าวครับกำลังรายงานข่าวอยู่นั่นเองจากการรายงานมนุษย์ประหลาดยักษ์กำลังมุ่งหน้าไปยังเมืองดีเป็นที่ต่อไปประชาชนทุกท่านที่อาศัยอยู่ในเมืองกรุณาอพยพด่วนเลยครับและหลังจากนั้นชาวเมืองบีก็ตกใจมากๆเลยครับเอาซวยเลยเว้ยพวกเราซวยแล้วโอ้ต้องต้องไปจุดจวมต้องเป็นจุดจบของโลกใบนี้แน่ๆเลยมันมาแล้วโอ้ยสุดยอดเฮ้ยอย่าดันสิเว้ยอย่ามาสิอย่าดันมาทางนี้สิไม่นะไม่นะมือถือของฉันมันหล่นไปแล้วอ่ะแม่จ๋าแม่จ๋าแม่จ๋าเฮ้ยถอยไปสิวะถอยไปตอนนี้กำลังโกลาหลเลยทีเดียวและหลังจากนั้นครับภาพก็ตัดมาที่มนุษย์ประหลาดยักษ์และพี่ชายของเขานั่นเองครับเฮ้ยเตะมันให้กระจายเลยไอ้น้องรักให้พวกมันรู้ว่านายเจ๋งแค่ไหน และหลังจากนั้นก็เกิดเสียงหนึ่งขึ้นมาครับอะแฮะอะแฮะอะแฮะ ผมนี่เกลียดเสียงนี้เหลือเกินครับและหลังจากนั้นครับนักวิทยาศาสตร์ที่เป็นพี่ชายก็หันไปเจอใครบางคนครับเฮ้ยเดี๋ยวนะไอคนที่มานั่งอยู่ตรงนั้นน่ะใครกันวะฉันว่าก่อนที่พวกเราจะคุยกันน่ะไปหากางเกงในใส่หน่อยจะดีกว่าไหมเฮ้ยเฮ้ยตรงไหล่ตรงไหล่ของแกไอ้น้องชายบี้มันซะตบไอ้คนที่อยู่ตรงไหล่ของแกซะไอ้น้องและหลังจากนั้นครับมนุษย์ประหลาดยักษ์ก็ทำตามพี่ชายของตัวเองครับนั่นก็คือตบไปที่ไหล่ด้านขวาของตัวเองตู้มและหลังจากนั้นเขาก็เหมือนกับอึ้งอะไรบางอย่างครับและค่อยๆเอามือออกมาที่ด้านหน้าของตัวเองสีหน้าของเขาเริ่มเครียดขึ้นมาเรื่อยๆเริ่มเครียดขึ้นมาเรื่อยๆบนมือของเขามันมี <laughs> ด้านขวาเลยครับพี่ชายของตัวเองและเขาก็พูดขึ้นว่าพี่พี่ชายและเสียงนี่มันดังมากๆเลยครับไอ้หนุ่มหัวโล้นผ้าคลุมก็เอานิ้วมือปิดจมูก ไม่ <laughs> ใช่ปิดจมูกปิดหูของตัวเองครับเพราะว่ามันเสียงดังหนวกหูมากๆเลย ตอนนี้มนุษย์ประหลาดยักษ์กลายเป็นบ้าไปแล้วครับทำไมทำไมถึงกลายเป็นแบบเนี้ยผมผมก็อยากจะได้แค่พลังในที่สุดผมก็กลายมาเป็นชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกแล้วแท้ๆ
ฮะได้เป็นคนที่แข็งแกร่งแบบสุดๆแล้วมันรู้สึกยังไงบ้างเหรอ
เฮ้ยแกแกถึงฉันจะไม่รู้ว่าแกเป็นใครก็ตามแต่มันเป็นความผิดของแกที่ทำให้พี่ชายของฉันต้องตายยกโทษให้ไม่ได้และหลังจากนั้นมนุษย์ประหลาดยักษ์ก็จับผู้ชายหัวโล้นผ้าคลุมคนนี้กำมาที่มือนั่นเองครับเขาโกรธมากๆเลยนะตอนนี้และภาพหลังจากนั้นครับเขาก็จับผู้ชายคนนี้ฟาดลงกับพื้นตูมผู้ชายคนนี้จมดินเลยทีเดียวและหลังจากนั้นครับเขาก็ยืนขึ้นได้แต่เอ๊ะมนุษย์ประหลาดยักษ์ก็กระโดดขึ้นไปยังท้องฟ้าและกระโดดลงมาเหยียบผู้ชายคนนี้ลงไปในพื้นดินอีกครั้งหนึ่งกะเอาให้ตายให้สมกับความแค้นที่พี่ชายของตัวเองตายนั่นเองและหลังจากนั้นครับก็ระดมบาดของตัวเองตุ๊บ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 ลงไปยังพื้นดินอย่า รับไปซะนี่คือพลังที่แข็งแกร่งที่สุดของเราสองพี่น้องตุ๊บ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 ตอนนี้กลายเป็นหลุมเป็นบ่อขนาดใหญ่เลยครับและเขาก็ยืนขึ้นอ๋ออ๋ออ๋อฉันเนี่ยนะแข็งแกร่งจริงๆแล้วมันจะไปมีความหมายอะไรเล่าไร้สาระสิ้นดีตอนนี้เขากำลังโศกเศร้าที่พี่ชายของตัวเองตายแล้วนั่นเองครับจากน้ำมือของของใครเนี่ยของเขาเองครับได้พลังมาอย่างมหาศาลแต่ก็ไร้ซึ่งพี่ชายที่อยู่คู่กันมานั่นเองครับและหลังจากนั้นครับตอนที่เขากำลังโศกเศร้าอยู่นั่นเองก็มีเสียงอะไรบางอย่างจากทางพื้นดิน
อืมใช่ไหมล่ะ
และหลังจากนั้นชายหัวโล้นผ้าคลุมก็กระโดดมาต่อยที่หน้าของเขาแบบเต็มๆมาตอนไหนก็ยังไม่รู้เลยเขาถึงกับหน้าหงายไปเลยครับฟันร่วงด้วยซ้ำไป
การมีพลังอันล้นหลามน่ะมันน่าเบื่อจะตาย
โอ้ หมัดเดียวจอดไปเลยครับและหลังจากนั้นมนุษย์ประหลาดยักษ์ตัวนี้ก็โดนหมัดของชายหัวโล้นคนนี้ล้มไปเลยครับทับเมืองไปอีก <laughs> เมืองบีถูกทำลายครับเอ้าความผิดของใครวะเนี่ย <laughs> และแล้วเรื่องราวมันก็จบครับล้มดังตึงเอ๋ ต่อหน้าของชายหัวโล้นผ้าคลุมคนนี้นั่นก็คือมนุษย์ประหลาดยักษ์ล้มไปทับเมืองและเมืองบีก็ถูกทำลายเพราะเพราะใครกันเนี่ย <laughs> สุดท้ายแล้วชายหัวโล้นผ้าคลุมคนนี้ก็ยังเป็นปริศนาครับว่าเขาเป็นใครกันแน่เขาสามารถจัดการกับมนุษย์ประหลาดเพียงหมัดเดียวในตอนต่อไปอาจจะมีเฉลยแล้วนะครับว่าชายคนนี้ชายหัวโล้นผ้าคลุมคนนี้เป็นใครกันแน่โอเคครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดพูดคุยกันด้วยพูดคุยกันด้วยนะครับเพราะช่วงนี้เหงาเหลือเกิน <laughs> อยากมีคนคุยด้วยครับและอย่าลืมนะครับถ้าหากใคร อยากอ่านเองในฉบับแปลไทยก็มีฉบับแปลไทยครับในเพจ โอ พี เอ็ม ที เอฟ นั่นเองครับพี่ๆเขาแปลไว้ดีมากๆเลยครับและผมก็ขอขอบคุณเพจนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับที่อนุญาตให้ผมนำคำแปลของพี่ๆเข้ามาแปลให้พวกเราได้ฟังกันครับขอบคุณมากๆจริงๆวันนี้รักทุกคนรักมากๆเลยครับอย่าลืมเข้ามาติดตามพูดคุยกันเยอะๆนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีผม